สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะ นาคก็เอาหวยฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยว มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ฮานอยนาคทำทุกวันนะคะ เพื่อนพี่ฮานอยนาคทำทุกวันนะคะ ฮานอย นาคทำทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เพราะว่าฮานอยเนี่ยคือจะมีทุกวันนะคะ พิเศษนะคะเมื่อวานอ้าว นาคยังไม่ได้ขีด พิเศษนะคะเมื่อวานเดี๋ยวนะคะ ออก204เลขล่าง55นะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวนะนาคลืมขีดอ่ะ20หลุดแค่สูตรเดียวนะคะ เมื่อวานหลุดสูตรเดียวนะคะนอยปกติ204เลขล่าง55วันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเห็น6ก็กลับเป็น9ด้วยนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวนะคะเนี่ย0 0มันเว้นมา2งวดนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยมันก็ตามมานะ นอยปกตินะคะนอยปกติออก7น่าคิดหรือยังอันเนี้ยยังไม่ได้คิดนี่ นอยปกติออก708เลขล่าง68นะคะ เพื่อนพี่อันนี้น่าจะไม่คิดไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดให้แป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้0มานะคะ7มา3กับ4ตัวนี้หลุดอันนี้0มา7กับ8เข้านะคะอันนี้7 8 6 9อันนี้เข้าทั้งหมดนะเนี่ย6ก็เข้า8ก็เข้า6กับ9ตัวเดียวกัน หลุดแค่สูตรเดียวนะคะหลุดแค่สูตรเดียวนะคะอันนี้น่าลืมคิดนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคิดให้แป๊บนึง คณิตคิดแบบง่ายๆนะคะเพื่อนพี่ไม่ยุ่งยากแต่ได้คะแนนจริงนะคะ ใครที่ชอบฮานอยก็จัดไป6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้0กับ8ถ้าเป็นฮานอยอ่ะคือของเขาถามว่ามันเดินดีไหมถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะหน้าก็ว่ามันก็โอนะคะเพื่อนพี่เนาะ มันก็โอเคนะคะ ปกติฮานอยอ่ะขอแค่ว่าให้เรารู้เลขหลักมาแค่นั้นเนี่ยคือจริงๆไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะอะค่ะฮานอยเพราะว่าฮานอยเนี่ยคือมันออกทุกวัน ออกทุกวันและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นส่วนตัวนาคอันนี้คือนาคเอาจากความชอบของตัวเองนะคะ <laughs> แล้วมันก็มาเป็นแบบเลขหลักอย่างเงี้ยเนาะแต่ถามว่าจับคู่มันจับได้ไหมมันก็จับได้นะคะเพื่อนพี่แต่ทีนี้ว่ามันใช้เวลานะคะหน้าก็เวลาไม่เยอะนะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าขายของนาคนะคะ มันเป็นช่วงหน้าขายและอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าก็จะเข้าออกอยู่ตลอดนะคะ หน้าก็ขอเป็นเลขหลักดีกว่าคือมันจะง่าย อันนี้ได้8ตัวเดียวนะคะกัน3อันนี้ได้9ได้1ได้0 6กับ9ตัวเดียวกันนี่ค่ะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ ค่ะ ศูนย์นี่ไหลมา2วันแล้วนะคะเพื่อนพี่ศูนย์ไหลมา2วันแล้วนะ วันนี้นะคะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 0ชน4 6กับ9 1 2 6กับ9ชน2 1 2 3 4ชน3นะคะ3นี่ตัวเดียว2นี่ก็น่าจะตัวเดียวนะคะ5ก็น่าจะตัวเดียวเนี่ยค่ะ สูตรที่เดินดีหลักเลขที่ ชนเยอะที่สุดนะคะสูตร2ก็โอเคนะคะเพื่อนพี่แล้วก็สูตร6นะสูตร6ยังตามได้อยู่นะคะ วันนี้สูตร6นะคะได้0กับ5นะคะแต่0มันก็ไปชนหลายสูตรนะ1 2 3 4เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองดูแล้วก็นี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี้ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ของนอย เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะ เมื่อวาน VP ออก002เลขล่าง61นะคะเดี๋ยว002ล่าง61 7กับ8 เมื่อวานหลุด4สูตรนะคะ สูตรหนึ่งยังเดินนะคะ สูตรหนึ่ง 12% นะคะ เพื่อนพี่ 12% นะคะ ยังเดินโอเคอยู่นะคะ 12% ใช้ได้ทุกนอยนะคะ ใช้ได้ทุกนอย นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP นะคะ เพื่อนๆพี่ตั้งหลักขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ คิดออกมานะคะ 12% แล้ววันนี้นะคะ วันนี้อันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 อ่ะ 0ชน5สูตรนะคะ ส่วนสูตร2นะคะ ได้9ได้1ได้3 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ดูจากหลักเลขที่ชนนะคะ 1 2 3 6กับ9ชน3นะคะ 1 2 3 4 5 0ชน5 6กับ9ชนนะคะ แล้วก็2 2นี้ชนแค่2สูตรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ฮานอยเนาะฮานอยนี่คือจริงๆ ดูจากสูตรที่เดินดีแล้วก็หลักเลขที่ชนเยอะที่สุดนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาเป็นตัวเด่นได้นะคะเนาะเพื่อนพี่ก็ดูแล้วก็พิจารณานะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ ช่อง YouTube ของนาคนะคะ ก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนะคะนู่นนี่นั่นเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ